ตอนนี้เราอยู่ที่ ตอนนี้นะคะไม่รู้เห็นเปล่ากำลังจะมารับลูกอยู่ที่ สวนศิลป์ นะคะ แต่ว่ามารับช้า <laughs> ดูหน้าคุณครูเรก่อนนะคะ ว่ามารับลูกช้าขนาดไหน สวัสดีค่ะโฟกัส
แม่
อันนี้สภาพครู
อ๋อ
ที่โดนให้ผู้ปกครองเอาลูกศิษย์มาทิ้งไว้นานนะคะ
ไม่เป็นไรยินดีบอกถามมามีด้วยเนี่ยบอกมามีบอกว่า
สนุกไหมว้าว
มามีบอกว่างจันทร์พุธศุกร์เด็กๆบอกว่าไงเปล่า
ว้าว บอกว่าไง
เรียนทุกวันเลย
อะจริงเหรอเป็นไงสนุกไหมคะบักโต้
สนุกเหมือนกัน
อืม
จริงเหรอ
หนูเป็น
นั่นทำอะไรบ้างไหนเอามาโชว์ลูกโชว์ดิ
อืม
แมลง
มาแล้วนี่ต้องทำเองเหรอ
นะฮะ
คุณครูใจดีป่ะครูแอบหยิกแอบตีป่ะบอกกล้องมานี้
เดี๋ยวดิอยากตีแล้วคุณโรงเรียนโรคจิต
ไม่เลย
นะไปแจกขนม
ไม่เลย แจกขนมด้วยใจดี
ไหนของโฟกัสสิ
ใครแพ้ได้กิน1 เม็ดใครชนะได้กินกี่เม็ด
2 เม็ด
2 เม็ด
ไหนโฟกัสโอ้ทำได้เสร็จด้วยเหรอไหนแม่ดูซิผ้ากันเปื้อนรูปอะไรคะ
เยี่ยมมาก
แม่เล็ก
รูปอะไรคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ป๊าป๊ามาส่งได้ไหม
ว้าคุณป๊าป๊าคงจะมาหรอกป๊าป๊า
อ้าว
แม่นี่
ค่อยเด็กทีวันศุกร์อุ้ยตายแล้วคุณครูแอบมาลูกอะไรยาอะไรให้ลูกฉันกิน อันนี้เอาให้คุณครูยำออโตกัส
เฮ้ยไม่ต้อง
มึงต้อง present ที่ร้านหน่อยสิ
อ๋อไม่ใช่ไหมอ๋อ
ไม่เห็นไหมออกกล้องยำออโตกัสที่ร้านนะคะเข้าใจไหม
อ๋อ นี่แบบมีออก YouTube ด้วยเหรอ
อันแน่นอน
รู้สึกใจดีจังเลย
อันนี้เดี๋ยวค่อยมาถ่ายใหม่นะคะนี่โรงเรียนสวนศิลป์นะคะในบรรยากาศโปรโมทให้เพื่อนด้วยนะคะ
มาซะ
มาเถอะ
ดึกๆเลย
ดึกๆดื่นๆครูเขาก็รับ นะคะนี่คือคุณครูทุนนุ้ย
งั้นแม่ มาตี 3
มาตีสาม
อันนี้คุณครูเรนะคะ
มาตีสามมา หาใครเหรอครับคุณออโต้
อยู่ซอยนวมินทร์92นะคะ โอเคสนุกใช่ไหมลูก
ไม่สนุกอยาก
อ้าว
สนุก
<laughs>
ได้
มาคุณครูแกะให้